สวัสดีค่ะ ย่าพาไปไสเดี๋ยวนี้ ไปรับน้องเพิ่นบ่ แม่ม
ไปชวนมั้ง
ไปชวนน้อง ชวนน้าสาวบ่ อ๋อ น้าสาวเพิ่นอยากไปเบิ่งนำเนาะ เดี๋ยวมาดูย่าพานะคะ ตอนนี้ก็กำลังไปบ้านน้านะคะ บ้านน้า น้าสาวนะคะ น้าสาว ที่วันก่อนนะคะ ที่ป้าออนได้พาไปซ่อนเนาะ วันนั้นไปซ่อนลูกกบด้วยกันเนี่ยนะคะ บ้านน้าสาวนะคะ เป็นน้องแม่ของคุณย่าพานะคะ แล้วละบ่น้าสาว แต่งโตละบ่แม่ อาบน้ำ โอ้ เจ้าสิเลาะเอาหยัง สิเลาะเอาภูบ่ เจ้าสิเลาะเอาภูบ่บัดนี้ โอ้ ผักอันนี้เป็นตากินกับลาบคักเนาะ เออ เก็บเอาแม่แม่ หาซื้อลาบ เออ ลาบหมูนะ กินกับลาบหมู ลาบเนื้อก็แซ่บอยู่แม่ เออ ยอดกำลังอ่อนๆ กำลังกินกับเลยนะแม่เนาะ ผักหยังก็เป็นฮ้องแม่ ผักมันปู ดูค่ะคุณเอฟซี ย่าพา เพิ่นฮ้องผักมันปูเนาะค่ะเนาะ กินกับลาบ ลาบปลา ลาบหมู ลาบเนื้อ พ่อแม่พี่น้องนี่ แซ่บหลายเด้อค่ะเด้อ ออกมันๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะคุณเอฟซี ย่าพาก็มาหาน้องนะคะ มาหาน้อง น้องอยากไปด้วยนะคะ น้าสาว มาถึงก็เห็นผัก ผักน้าก็อดใจนะคะ อดใจเก็บ เก็บไปกินไม่ได้ คุณย่าพา คิดอยากกินกับลาบ อยู่อันข้างๆ ทางอันแล่นรถไปก็จักว่ามีมั้งแม่ หม่องขายลาบขายหยังก็ให้นางแหม่มมันจอดซื้อ ซื้อลาบ ไปปันเขาเจ้ากินนำหั่นนะแม่ บู๊ เจ้าคือลาวขนาดแท้แม่ เออ ลาวหลายแม่ ตาสะออนเนาะ ผักมันปูเนี่ยน่ะน่ะ เออ อีเบะละสะออนแม่ เบิ่งโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินกับลาบแซ่บหลาย สะอมลาวก็มีแต่ยอดใหญ่ๆ นะแม่ พุ้นน่ะ สะอมเจ้าว่าผักเน่านะ นั่น พุ้นน่ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ บ่
แกงหน่อไม้
เออ อยู่นาก็ยอดบักใหญ่หนึ่ง อยู่นาก็ได้ คันแม่นเฮาหมั่นตัดยอดมัน มันแฮ่งขึ้นได้ผักอันนี้ ผักสะอม ข่อยเอาไปเสียบไว้หั่นคือบ่ขึ้นเลยแม่ เจ้าบอกให้ข่อยไปเสียบไว้ ข่อยก็ไปเสียบไว้ คือบ่ทันได้ขึ้นแหม คือแห้งกระแดงอยู่แหม เออ คันเจ้ามือเย็นเจ้าก็ไปเสียบให้ข่อยได้เป็นหยังแม่ เสียบอยู่นานั่น หรือว่าเป็นนำมือบ่ มือฮ้อนมันก็เสียบบ่ขึ้นบ่ เจ้าว่าแม่ ก็นี่นะคะ เป็นบ้านนะคะ น้านะคะ น้าสาว ฮะ
ว่าเขาบ่มีอันกลับเอามากินเฮือน
อ๋อ
เจ้ามีแต่ทอดแต่ผัด
แม่นบ่แม่ อ๋อ คันบ่มีแนวกินกับเจ้าก็สิเอามาเฮือนว่าติ อ๋อ ฟังเอาเด้อคุณเอฟซีเอ้ย ย่าบอกว่าบ่มีแนวกินกับก็สิเอากลับมากินอยู่เฮือนว่าซั่น
กินเฮือนต้นเนาะ
สิเอามากินกับอันลาบปูลาบปลาอยู่เฮือนนะแม่เนาะ
กินกับลาบเนื้อมันละคักแท้ ผักมันปู
เบิ่งเอามาโชว์เอฟซีแหน่
สวยงาม
พุ้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยอดใหม่ๆ อวบๆ อึมๆ เลย ย่าพาเพิ่นมักกินคือหยังนี่นะ แม่นหยังผัดกัดใบหูบัดนี้
มดแดง
เออ
เป็นลาบเนื้อ กับป่นปูป่นปลาแซ่บเบิด
เออ
ผักเนาะ
เออ
ผักสะอาดได้นี่ บ่มีผักอยู่ในน้ำ
เออ เออ
ทอดปลา
นี่ค่ะ คุณเอฟซี บ้านน้านะคะ จะแต่งละบ่น้า แต่งโตละบ่นี่
แต่งแล้วนี่
อ๋อ ไปชุดนี้เลยบ่
เสื้อ
เสื้อแขนยาวบ่บัดนี้ลมเจ้าบ่ใส่เสื้อแขนยาวบ่น่ะ
บ่ บ่
ห้วย คือสิโซ่แท้
เอ้า พุ้นเด้
อ๋อ โอเคค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เสื้อข้างในเนาะ อ๋อ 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 โอ้ย มาได้กระเป๋างามแท้เนาะ คุณยายมานี่ ตกใจค่ะ คุณเอฟซี ป้าออนตกใจนะคะ คุณย่าพานะคะ ได้กระเป๋าสวยนะคะ โอ้ยเนาะ บ่ได้มาเป็นนั่น บ่ได้มาเป็นนางเอกในช่องป้าออนพี่สาวลุงพลหรอก บัดมื้อนี้ป้าออนตกใจ คุณเอฟซีเอ้ย ย่าเพิ่นได้กระเป๋างาม แม่นผู้ใดเอาให้เจ้าแม่
พ่อตู้เอาให้คืน
พ่อตู้เอาให้
เออ
พ่อตู้พ่องบ่เอาให้
เออ
บอกเอฟซีป้าออนแหน่ว่าผู้ใดเอาให้นั่น พ่อตู้พ่อง
ปูพอง ปูพอง
อ๋อ
ปูพองเอาให้
เพิ่นได้มาแต่ไสแม่
ได้มาแต่พุ้นตั๊ว
บ่
อุ้ย ละพาย
บ่ เพิ่น <laughs> ให้เจ้ามื้อใดแม่
ให้มื้อคืนนี่ยังวะ
ปาด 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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
จะตามมื้อนี้
เบิ่งเอาโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นางเอกช่องปู่พองย่าพาเด้อ อันเสื้อกระดุมเสื้อนั่นติดดีๆ แน่คุณยาย เฮ้อ ปิดคักๆ แน่ มาได้ มาได้น้าเอ้ย ย่าเพิ่นไปแล้วเด้นี่ เออ เออ ผักอยู่เฮือนลาวงามคือหยังนี่ พุ้นน่ะ ย่ามาเห็นย่ากะสะออน เบิ่งต้นทุเรียนเพิ่นพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ต้นทุเรียนเพิ่น เออ เป็นตาได้กินหมากกินหน่วย พุ้นต้นหนึ่งก็ได้ พุ้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ ต้นหมากนอกหมากนาว อันนี้ต้นเสียดบ่แม่นี่ โอ้ย ต้นสีเสียดบ่นี่ ปะโท โอ้ ฮอดแต่เคยเห็นพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ย่าพาเพิ่นมักกินสีเสียด แต่ว่าป้าออนบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะว่าต้นเสียดเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ ปลูกไว้อยู่เฮือนเลย เวลาสิกินก็สิถากเปลือกมันนี่นะมั้ง พ่อแม่พี่น้องคิดว่าเนาะ ถากเอาเปลือกมันแล้วก็ไปพากันไปเคี่ยวหมากประมาณนี้นะคะ คุณเอฟซี แม่นหยังน่ะ เจ้าสิเฮ็ดหยัง ว้าย เจ้าก็พกส่วนตัวไปแล้วนั่นน่ะ เจ้าสิไปถามหามีดหาพร้าหยัง เจ้าก็พกส่วนตัวไปแล้วแหละ เออ เจ้าอยากใช้ยามใดเจ้าก็จกเอามาใช้แล้วน่ะ เออ ป๊าด ต้นหมากลำไยลาวพุ้นน่ะ ถือไปโลด มีดน้อยๆ น่ะ มีดน้อยๆ พอได้ซอยหมากซอยพลูนั่นน่ะ น่ะ ซุมเจ้าพากัน เออ นั่นล่ะ ซุมเจ้าพากันกินหมากกะหัดซื้อมีดน้อยๆ ตัวมาพกหญ้า เอ้ย หญ้าว่าซั่น ตกหญ้า น่ะ เออ พากันมักกินเสียดกินแกงคูนหมู่นั่นกะพากันพกมีดน้อยๆ หั่นตัว ไว้ถ้าใช้ส่วนตัว ส่วนตัว บ่ต้องเอามีดใหญ่ดอก คือมีดโกนน่ะนะ แต่ว่าหั่นให้มันแข็งแรงกว่ามีดโกนแน่ เออ เอาเด้ เอาเด้ ผ้าปิดจมูกเด้ น้าเอ้ย เออ แขกไปไทยมาเพิ่น จักไผเป็นไผเนาะ เออ ปิดไว้ละดีแล้ว เออ ป้าออนก็ขอบคุณคุณเอฟซีนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะคะ ไปบ้านจำปาดงนะคะ ก็แวะนะคะ แวะมารับน้านะคะ น้องของคุณย่าพานะคะ เป็นน้องสาวคนเล็กนะคะ ล่าสุดนะคะ ล่าสุด นี่นะคะกำลังเดินทาง ป้าออนก็ขอบคุณคุณเอฟซีทุกท่านนะคะ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ